คลองท่อมเมืองสปาน้ำพุร้อน บนดินแดนแห่งกระบี่ มรกตแห่งอันดามัน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ คลองท่อมเมืองสปาน้ำพุร้อน ทรัพย์ในดิน มรดกทางธรณีวิทยา สู่แหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเดินทางมาสัมผัสอุ่นไอแร่ธาตุจากธรรมชาติ ณ ที่แห่งนี้ ออนเซ็นน้ำตกร้อนแห่งเดียวในประเทศไทย มีบริการนวดสปา ผ่อนคลาย โดยศาสตร์นวดแผนไทย และนี่คือสระมรกต อัญมณีสีมรกต กลางป่าเขานอจู้จี้ ด้วยธารน้ำอุ่นสีมรกต ดั่งสระอโนดาตกลางป่าหิมพานต์ รับพลังจากธรรมชาติที่สระมรกต ศึกษาพันไม้นานาพันธุ์ สระน้ำผุด บ่อน้ำธรรมชาติ ต้นกำเนิดของสระมรกต ฟังเสียงน้ำ เสียงป่า สปาธรรมชาติ ณ ที่แห่งนี้เป็นแหล่งชมนกหายากเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นนกแต้วแร้วท้องดำ นกกระเต็นสร้อยคอสีน้ำตาล นกเงือกดำ น้ำพุร้อนเค็มคลองท่อม การผสมกันของน้ำร้อนและน้ำทะเลใต้ดิน เป็นน้ำพุร้อนเกลือ 1 ใน 3 ของโลก มีบ่อน้ำผุดร้อนเค็ม กลางป่าพรุถึง 14 บ่อ อุณหภูมิ 40-47 องศาเซลเซียส ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อและบำบัดโรค ผ่อนคลายด้วยศาสตร์แผนไทยโดยนักบำบัดพื้นถิ่น เดินทางศึกษาเส้นทางธรรมชาติป่าพรุ ฝาดดอกแดงความงามแห่งน้ำพุร้อนเค็มคลองท่อม พิพิธภัณฑ์สถานคลองท่อม ย้อนรอยประวัติศาสตร์การเดินทางแห่งคาบสมุทรมาลายู เรียนรู้ประวัติศาสตร์เรียนรู้วิถีชีวิต ลูกปัดคือเครื่องประดับชิ้นแรกที่มนุษย์คิดค้นขึ้น ลูกปัดโบราณคลองท่อมอายุมากกว่า 2,000 ปี ลูกปัดสุริยเทพสุดยอดลูกปัดโบราณ วัดคลองท่อม คือศูนย์รวมจิตใจชาวพุทธคลองท่อม กาแฟคลองท่อม แหล่งเพาะปลูกกาแฟชั้นเลิศ กาแฟสายพันธุ์โรบัสต้า กาแฟกระบี่คือสินค้า GI สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จังหวัดกระบี่หนึ่งเดียวเท่านั้น จากพืชพื้นถิ่นสู่ผลิตภัณฑ์ชุมชน 5 ดาว ดื่มด่ำกาแฟรสเข้มข้น นุ่มละมุนที่กาแฟกระบี่ ผ้ามัดย้อมกาแฟ จากกาแฟรสเลิศสู่อาภรณ์งาม ของฝากของที่ระลึก อัตลักษณ์คลองท่อม โดยกลุ่มแม่บ้านอบต.คลองท่อม ผลิตภัณฑ์หัตถกรรมเตยปาหนันบ้านวังหิน เปลี่ยนเตยให้เป็นตัง จากสารเตยปาหนันจากภูมิปัญญาสู่การเพิ่มมูลค่า ภูมิปัญญาบรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่น สร้างงานสร้างรายได้สู่ชุมชน คลองท่อมเมืองสปาน้ำพุร้อน ดินแดนมหัศจรรย์น้ำพุร้อน แหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับโลก หลากหลายด้วยวัฒนธรรม ภูมิปัญญา และสินค้าชุมชน โครงการพัฒนาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม เพื่อส่งเสริมศักยภาพการขับเคลื่อนคลองท่อมเมืองสปาน้ำพุร้อน ต้นแบบจังหวัดกระบี่ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกระบี่ กระทรวงวัฒนธรรม